สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ topic วันนี้คือ เขาบ่นเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณ มีไพ่ให้เลือกสองกองนะคะ จะเลือกจากหมายเลขที่ชอบ หรือว่าเลือกจากหน้าไพ่ที่ชอบก็ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับใครที่ติดตามแล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากด้วยนะคะ เราพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่เลือกหน้าไพ่ใบนี้นะคะ หรือว่าเลือกหมายเลขหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่า เขาบ่นเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ เดี๋ยวเราใช้ไพ่ทาโรต์กันนะคะวันนี้ ใบแรกนะคะ Page of Wands ค่ะ ตามด้วย The Devil นะคะ ใบที่สามตามด้วย The Star ค่ะ ชอบไพ่ใบนี้มากๆเลย น่าจะเปิดเพิ่มอีกสักสองใบเนาะ Six of Wands Six of Wands นะคะ เป็นอีกหนึ่งไพ่ใบโปรด ออกมาเร็วมากเลย แสดงว่าบ่นเยอะนะคะ <laughs> King of Swords บ่นเยอะจริงๆด้วย อย่างแรกเลยตอนที่เราเห็นหน้าไพ่ใบนี้เนาะ เรา นึกอยู่เหมือนกันว่า เขาคงจะมีเรื่องราวในหัวเกี่ยวกับคุณเยอะเลย ในความหมายที่หมายถึงก็คือเหมือนกับว่า คิดถึงไม่หยุดไม่หย่อนนั่นแหละค่ะ หรือว่า ให้ให้เขาทำอะไร ให้เขาทำ แบบไหนก็ตามเนี่ย ยิ่งพยายามจะสลัดเรื่องคุณออกจากหัวเขาว่าเหมือนจะ มีเรื่องให้คิดเยอะ มากกว่าเดิมซะอีกนะคะ ประมาณว่า ทั้งคิดถึงทั้งเป็นห่วง มีอะไรอยู่ในหัวเนี่ย เกี่ยวกับคุณที่เขาอยากจะ พูดอยากจะบอกเต็มไปหมดเลย ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาฟังกันว่า เขาบ่น บ่นในที่นี้อาจจะแบบพูด พูดคนเดียวก็ได้นะ <laughs> หรือว่าอาจจะแบบบ่นกับเพื่อน บ่นกับคนรู้จักบ้างก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเท่าที่ดูอาจจะเป็นลักษณะ เหมือน คิดในใจไม่ค่อยพูดมากกว่านะคะ แต่ในหัวเนี่ยเยอะนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดู อย่างแรกเลยอะ ถ้าคุณไม่รู้ตัวนะ เรามีความรู้สึกว่า เขาแอบมองดูคุณอยู่ห่างๆ มองดูความเป็นไปเกี่ยวกับคุณนะคะ เขาชอบอะไรบางอย่างในตัวคุณ แล้วเขาก็กลัวว่าจะมีใครบางคนน่ะเห็นสิ่งที่เขาชอบแบบนี้เหมือนกัน คุณมี energy ความแบบ อ่า เป็นเด็ก มันมีความ innocent น่ะ มันมีความไม่ ไม่เติมแต่ง ไม่ ไม่มารยากับเขาเยอะอะ <laughs> จะบอกว่าไม่มีเลย เราก็คิดว่าไม่ใช่ แต่คือแบบ มันมีพอหอมปากหอมคอ มัน มันมีพอทำให้เขารู้สึกว่า มีความสุข ชื่นใจนะคะ แล้วก็แบบ เอาเข้าจริงๆอ่ะ เขาหลงไหลความรู้สึกแบบนี้ด้วยซ้ำไปนะคะ อยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกเหมือนแบบ เอิ่ม โลกมันสดใสเนาะ คือไปเหนื่อยจากเรื่องอะไรมาเห็นคุณเขาก็หายเหนื่อยอ่ะ เขารู้สึกแบบนั้นนะคะ แต่เผอิญว่าอย่างที่บอกแหละ เราคิดว่าคุณ ไม่รู้ตัวเนาะ ในภาพในมุมมองที่เขามองคุณอ่ะ มัน มันเยอะกว่า มันดีกว่าที่เขาบอกคุณซะอีก ดีไม่ดีอาจจะไม่ค่อยได้พูดได้บอกในด้านที่ดี น่าจะบ่นคุณซะมากกว่าเนาะ แบบ เห็นเราเป็นเด็กหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือแบบ อาจจะพูดเหมือนไม่ค่อยถูกใจ แต่จริงๆแล้วถูกใจมากนะคะ ถูกใจมาก มากๆๆๆๆซะด้วย แต่คือเหมือนแบบว่าพูดขัดคอไปอย่างนั้นแหละ คือเหมือนแบบ เหมือนอารมณ์กลัวว่าถ้าพูดไปแล้วเดี๋ยวเด็กจะเหลิงหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเดี๋ยวคุณจะได้ใจอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่พูดดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเสียแต้มเนาะ <laughs> เดี๋ยวมีคนรู้ทัน แค่นี้ก็หลงจะแย่อยู่แล้วใช่ไหม เดี๋ยวไปบอกเนี่ย หืม อาจจะถูกขี่คอได้นะคะ <laughs> อืม คือ จะบอกว่าอะไรดี จะบอกว่ามัน มันมีความสุขอยู่ในหัวใจเขามากนะ จริงๆใน ใน ในสิ่งที่เขาอยากบ่นน่ะ มัน <coughs> โทษนะคะ <coughs> ขอกระแอมนิดนึง ขอไอหนึ่งที ขออภัยค่ะ เราจะบอกว่า เรื่องที่อยากบ่นนะจริงๆแล้วไม่ค่อยมีหรอก แต่ว่าเหมือนเขาไม่ค่อยอยากชมเรามากกว่า ไม่ใช่ไม่อยากให้เรารู้นะคะ หรือว่า หรือว่า มันก็ไม่เชิงไม่กล้าพูดอะ เหมือนเขาก็ไว้เชิงของเขาไว้นิดนึง คือเอาจริงๆนะ ถ้ามองไปในสายตา สายตามันโกหกกันไม่ได้นะ เรานึกภาพออกเลยเวลาสายตาที่เขามองคุณอะ ใน ใน ในขณะที่คุณอาจจะทำอะไรปั้มๆเป๋อๆกำลังซุ่มซ่ามทำอะไรสักอย่างหรือว่า เอ่อ อาจจะพยายามช่วยเขาทำอะไรสักอย่างหนึ่งช่วย เอ่อ ทำงานบ้านช่วยทำกับข้าวแล้วคุณก็ทำแบบครัวเลอะไปหมดเลย หรือว่าลืมนู่นลืมนี่หยิบนั่นชนนี่อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความน่ารักอะค่ะ ที่เขามองนะ เวลา เวลาคุณทำอะไรให้กับเขาอะ คือพยายามทำไปด้วย แล้วก็มันก็ไม่เชิงล้มเหลวหรอก แต่ว่าคือมันไม่ได้แบบว่า professional ไปซะหมดอะ มันมีความ โบ๊ะบ๊ะ มัน มันมีความแบบว่าหยิบถูกหยิบผิด หรือแบบ ไม่ค่อยประสีประสาดูออกจะแบบ ใช้คำอะไรซุ่มซ่ามอะ ซุ่มซ่ามประมาณเนี้ย คือพยายามอยากทำอะไรสักเพื่อใครสักคนแหละ แต่ว่า มัน มันมีความเป็นเด็กอะ มันมีความเป็นเด็กที่ ที่มันน่าเอ็นดูอยู่ตรงนั้นนะคะ เราไม่ได้ยินเสียงบ่นในใจเลยนะ มีถ้าอยากบ่นอยู่เรื่องเดียวก็คือห่วงเนาะ ห่วงว่า ในความเป็นเด็กอะค่ะ เหมือนเขาก็จะคอยห่วงเราไปเสมอว่าแบบ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอะ จะทำงานจะตั้งใจมีโปรเจกต์หรืออะไรสักอย่างอะ ไปถึงไหนแล้ว ทำถึงตรงไหนแล้ว ยังทำอะไรอยู่หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ล้มเลิกความตั้งใจหรือยัง งอแงอยู่หรือเปล่า อะไรประมาณนี้ค่ะ ที่เขาแบบคอยเป็นห่วงเป็นใยเนาะ นอกนั้นก็แทบจะไม่มีอะไรที่ เขาอยากบ่นเลยนะ เอาเข้าจริงๆแล้วอะ แต่นั่นแหละค่ะ จะด้วยลักษณะบุคลิก ความเป็นบอสซี่ ความเป็นแบบ คนชอบควบคุม control ใดๆก็แล้วแต่เนี่ย เขาก็จะ ดูเหมือนปากไม่ค่อยตรงกับใจไปสักหน่อยนะคะ บางที แล้วก็ มีเรื่องหนึ่ง ที่เขารู้สึกนะ เรามีความรู้สึกว่า ลักษณะการพูดอะค่ะ เหมือนกับว่าคุณกับเขากำลังพย- พยายาม ทำความเข้าใจ ปรับความเข้าใจ หรือว่าพยายามจะ ทำความรู้จักในเรื่องของการสื่อสารกันเนาะ คือ เอ่อ ในคู่แต่ละคู่เคสแต่ละเคสอะค่ะ การสื่อสารเนี่ย มันต้องใช้เวลาเนาะ เพราะต่างคนต่างที่มาใช่ไหม การพูดเพื่อที่จะให้อีกอีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจมันไม่ใช่แค่ว่าเปล่งคำพูดออกมาแล้วเขาเข้าใจนะ มันมี detail เยอะมากเลยอะมัน มันมีหลายอย่างมันมีมีมีทั้งบางช่วงก็ควรใช้เหตุผล บางช่วงก็ควรใช้อารมณ์ หรือว่าควรปรับกันทั้งสองอย่างมันเหมือนแบบเป็น energy ที่ที่เขาพยายาม ทำความเข้าใจในตัวคุณนะคะ แล้วเขาก็ห่วงว่า เอ่อ เขาจะสื่อสารไปแล้วแล้วคุณไม่เข้าใจ ด้วย อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่เขาห่วงด้วยเหมือนกัน แต่ในความรู้สึกใดๆก็ตามอะที่เราดีใจ ในไพ่เซตนี้ก็คือ อย่างน้อยที่สุดอะค่ะ เรา รู้สึก อบอวลเต็มไปด้วยความรักที่หรือความปรารถนาดีที่คนคนหนึ่งสามารถพึงมีให้อีกคนคนหนึ่งอะ เราก็เลยรู้สึกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่ ติดขัดกันอยู่อะเรามีความรู้สึกว่า เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างจนสุดความสามารถ นะคะ เพื่อที่จะประคองความสัมพันธ์ต่อไปให้ได้นะคะ ฉะนั้น สรุปในเซตนี้จริงๆแล้วอะ บ่นไปอย่างนั้นแหละ คือเหมือนเขาบ่นคุณเนาะ แต่เหมือนแหย่มากกว่า เหมือนแกล้งมากกว่านะคะ ไม่ได้แบบว่ามีเรื่องอะไรที่เป็นกังวลจริงจัง ยกเว้นแต่ว่ามันเป็นความห่วงใยเนาะ ไม่เชิงว่าแบบว่าเป็นเรื่องที่น่าตำหนิแต่อย่างใด แต่ว่าห่วง ห่วง ในเรื่องที่คุณอาจจะประสบการณ์น้อย หรือว่ามีบางอย่างที่งอแงและไม่เข้าใจกัน เขาห่วงว่าคุณจะยอมแพ้คุณจะปล่อยมือไปก่อนมากกว่านะคะ ถ้าเขาอยากจะบอกอะไรสักอย่างหนึ่งเขาคงอยากจะบอกคุณว่า เอ่อ เขาทำเต็มที่เลยนะ ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ไปซะก่อนน่ะ เขาก็หวังว่าเขาจะรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้ให้ได้ให้นานที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็น บทสรุปเนาะของ topic วันนี้ค่ะ เขาบ่นเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะสำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่เลือกหน้าไพ่ใบนี้นะคะ หรือว่าเลือกหมายเลขสองนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่าเขาบ่นเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ ไพ่ใบแรกเป็น Seven of Pentacles นะคะ ตามด้วย Ten of Cups ค่ะ วันนี้ไพ่ออกมาแบบว่า ดีน่าชื่นใจมากๆเลย ตามด้วย Six of Wands ค่ะ ว้าว สองไพ่สุดโปรดของเราออกมาแล้วนะคะ ตามด้วย Queen of Wands ค่ะ วันนี้ไพ่ออกมาได้แบบมีความสุขมากๆ โอเค Temperance นะคะ ว้าว ชื่นใจจังเลย อืม จะบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นกองหนึ่งหรือกองสอง วันนี้ Energy มาคล้ายๆกัน รายละเอียดดีเทลแตกต่างกันเพียง เล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ จริงๆมีไพ่ใบหนึ่งที่ออกมาเหมือนกันด้วยซ้ำนะคะ ในส่วนของเซตที่สองเนี่ย ในความ ในความบ่นเรายังรู้สึกว่ามันคือ ความห่วงใยนะคะ ความห่วงใยของกลุ่มที่สองเนี่ยดูเหมือนว่า ช่วงนี้ค่ะ น่าจะเป็นช่วงที่ มีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงหรือว่า มีสิ่งใด มี challenge มีอะไรบางอย่างที่ คุณต้องเจอหรือว่าคุณกับเขากำลังต้องเจออยู่นะคะ ยกตัวอย่างอาจจะเป็นช่วงที่คุณ มีเรื่องงานเรื่องการเป็นหลักเนาะหรือว่ามีค่าใช้จ่ายมีอะไรเป็น เกี่ยวข้องกับการเงินการงานที่จะต้อง ดูแลแล้วก็ใส่ใจกับมันให้เต็มที่อะค่ะ ทีนี้ เรารู้สึกว่ามันมันให้ความรู้สึกแยกเป็นสองส่วนนะ กับคนคนนี้คือถามว่าเขารู้ไหมว่า ช่วงนี้คุณกำลังวุ่นวายกับเรื่องอะไรอยู่เขารู้สึกว่าเขารู้นะคะ รู้แล้วก็มีความรู้สึก นิดนึงคือ ต่อให้รู้เนาะต่อให้รู้แต่ก็อดน้อยใจไม่ได้นะคะเรารู้สึกว่าคุณนะเป็นคนที่ถ้า เอ่อ ทำงานหรือมีเรื่องอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องเกี่ยวข้องกับการงานเนี่ยคุณจะ เน้นเรื่องการเรื่องงานเป็นหลักคือเอางานเอาการเอาไว้ก่อน ครอบครัวก็สำคัญนะคะครอบครัวก็รักแต่ถ้ามาสองทางเนี่ยคุณจะ เหมือนจะเอียง พิงใจไปทางในเรื่องการงานเป็นหลัก แล้วก็เป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวพอสมควร เปลือกภายนอกอาจจะดูเหมือนว่าเป็นคนที่อ่อนไหวง่าย แต่ว่าถ้าตัดสินใจอะไรแล้ว ไม่เปลี่ยนนะคะ ถ้าตั้งใจถ้าจะพุ่งไปทางไหนเนี่ย คุณจะทำมันจนกว่าจะสำเร็จ ฉะนั้นเขาก็จะรับรู้ได้ถึงพลังงานตรงนี้เหมือนกัน ถามว่าเขาเคารพในสิ่งที่คุณทำอยู่ไหม เคารพค่ะ แต่มันมีเล็กๆความน้อยใจ อยู่ในนั้นว่าแบบ คือมันพูดไม่ได้เนาะ อยากน้อยใจก็อีกคนหนึ่งทำงานอยู่อะ จะ จะน้อยใจแบบไหนอะ น้อยใจก็ดูเหมือนงอแงใช่ไหม เขาก็ไม่ได้อยากเป็นคนงอแงซะด้วยสิ ใช่ป่ะ ยิ่งเขามองคุณเป็นคนที่เพียบพร้อม ทุกสิ่งทุกอย่างเลย การงาน การเงิน ความรัก ความมั่นคง เอ่อ เกียรติศักดิ์ศรีคือแบบ คุณเป็นคนที่เต็มได้ด้วยตัวเอง เอ่อ แทบจะพึ่งพาตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบณตอนนี้นะคะ อาจจะในเรื่องเงินอาจจะแบบกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว แต่คือ คุณไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า เอะอะขออะ ยังไม่ทันสู้ก็ยอมแพ้หรือว่า เอ่อ เรียกร้องขอความช่วยเหลือโดยที่ตัวเองไม่พยายามอะไรเลยอะ คุณไม่เป็นนะคะ เขาก็อดเป็นห่วงไม่ได้เหมือนกัน ไม่รู้ว่า เอ่อ เขาจะเอาตัวเองไปไว้ตรงไหน หรือว่าจะช่วยเหลือในเรื่องอะไร ให้คุณได้บ้าง แต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้คือ คุณและเขาจะต้องอดทนด้วยกันทั้งคู่เลย ไม่ว่าจะอุปสรรคที่เจออยู่ณตอนนี้คืออะไร อดทนเพื่อที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นะคะ อดทนเพื่อจะเป็นทีม support ที่ดีเมื่ออีกคนหนึ่งกำลังทำหน้าที่อะไรบางอย่างอยู่ อีกฝั่งหนึ่งก็ควรที่จะเป็นทีม support ที่ดีนะคะ เรามีความรู้สึกว่าเขาคอยมองแล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณอยู่เสมอ เขารู้ว่าวันใดวันหนึ่งสิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณตั้งใจ คุณจะสำเร็จ มีความ มันไม่เชิงกังวลใจอะ แต่เราว่าเหมือนเขาแอบเห็นแววตา คุณไม่ได้แสดงออกมานะ แต่ว่าเราคิดว่าคุณอาจจะไม่ได้บอกเขาอะ คือเหมือนแบบ ถ้าวันใดวันหนึ่งคุณมีทุกสิ่งทุกอย่างอะ คุณจะยังเลือกเขาอยู่หรือเปล่า มัน มันมีฟีลความรู้สึกแบบนี้อยู่ในใจเขานะ ไม่เชิงว่ากลัว แต่มีความรู้สึกแบบว่า เขายังคงคู่ควรที่จะเคียงข้างคุณอยู่ไหม วันที่คุณมีพร้อมแล้วอะ มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ณ ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์อะไรมากนัก แล้วก็การที่คุณมีเขา เขาก็อาจจะไม่สามารถช่วยอะไรคุณได้ไม่มากนัก อาจจะได้ประมาณนึง อันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกเนาะ คุณอาจจะเถียงในใจว่าเฮ้ยไม่จริง เรารู้สึกว่าเขามีค่า เรารู้สึกว่าเขาสำคัญก็ได้นะคะ แต่ว่าเวลาเขา เขามองเข้าไปเขารู้สึกแบบนั้น มีความรู้สึกเหมือนตัวเล็กนิดนึงอะ เวลาอยู่ใกล้ๆใครแล้วตัวเล็ก แต่ตัวเล็กไม่ใช่ว่าคุณไปดูถูกหรือไปดูหมิ่นหรือไปทำอะไรให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจ แต่มันเป็นความรู้สึกตัวเล็ก เวลาเรารักใครสักคนนะคะ เขารู้สึกตัวเล็กเท่านั้นเอง แล้วก็ถ้าที่ผ่านมามีบาดแผลนู่นนี่นั่นมาบ้าง ก็จะเป็นรอยแผลจางๆเนาะ ที่เขาแอบ แอบเก็บไว้ในใจ คนแบบเนี้ย มันต้องเคยมีเคสเกิดขึ้นมาก่อน มันต้องเคยมีคนทิ้งเข้าไปเพื่อไปหาสิ่งที่ดีกว่า เวลามองเข้ามาที่คุณเขาเลยรู้สึกแบบนั้นนะคะ แต่ใดๆ <laughs> แอบถอนหายใจนิดนึง อันนี้ความรู้สึกเซตเนี้ยจะค่อนข้างหนักนิดนึง ทั้งๆที่มันเป็นแบบหนักในเรื่องที่ดีมากนะ มันเป็นความห่วงใย มันเป็นความชื่นใจของใครสักคนหนึ่งอะ เขาดีใจที่คุณเลือกเขา เขาดีใจที่ เอ่อ ได้อยู่เคียงข้างกัน แต่ว่าก็มี มีมุมมีอุปสรรคเนาะ ที่คุณกับคุณกับเขาจะต้องจับมือร่วมผ่านไปกันให้ได้นะคะ ในท้ายที่สุดเราแอบสรุปให้เลยว่าเรื่องใดก็ตามที่คุณสองคนต้องการ การงาน ความรัก ความสัมพันธ์ ความมั่นคง เอ่อ ใดๆในชีวิตนะ คุณทำสำเร็จแน่นอน ชาตินี้ภพนี้เลยนะ เอ่อ คุณทำดีมาก่อน บุญคุณงามความดีที่ผ่านมาจะเกื้อหนุนให้มาพีคในชาตินี้ภพนี้แหละนะคะ อย่าทิ้งในสิ่งดีที่คุณเคยทำนะคะ ความดีอะไรก็ตามที่คุณเคยทำไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่นับถือศาสนาหรือว่าไม่ได้นับถืออะไรเลยนะคะ สิ่งดีสิ่งใดที่คุณยึดเหนี่ยวไว้ รักษาพลังงานดีๆอันนั้นต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจค่ะ บ๊ายบายค่ะ